บันได
ยิ้มหน่อย
และ
ไอ้ไปไหน
ไม่ได้ตั้งใจลื่นครับ
ไปครับผม
บัง
โอ้โห สวัสดีครับยิ้มหวานหน่อยอ้าวเรื่อยเลยไปเลยไปเลย ปิ้วปิ้ววู้วู้
นี่นะครับ แม่
ครับ
กระเด็น นี่เลย
เอาเลย เอาเลย <laughs> อ้าว
ตก นี่คือวิธีขึ้นไม้แบบใหม่นะครับ
ครับ
ที่แม่ไม่เคยเห็นเลย
เหรอ
แม่ครับ
ครับ
ดูนี่ครับ
ทีละคนครับดูได้ทีละคน โอ้โห
นี่
โอ้โห
นั่งมือเดียวก็ได้
โอ้โหแล้วทำอะไรอีกแล้วทำอะไรอีก
นั่งใช้มือหนึ่งก็ได้
แล้วทำอะไรอีก
น้ำกระเด็นใส่แม่ไหม
ไม่กระเด็นหรอกโพลีจะแกล้งแม่ใช่ไหมเนี่ย
ใส่
โอ้โห
เอาอีกมา
เอาอีกสิ
เฟย์คิดว่าจะไม่มาแล้ว ขึ้นบนนั้นเลยฟอก
สนุกไหมคะ อย่าหลับนะอย่าหลับนะ
ว่า เอาไปหยิบหัวปักบุ้ง
เธออย่าหลับนะคะ เฮ้ย
เหยียบพื้นถึงด้วย
เฮ้ยหลับแล้วเหรอ
ทำไมตอนนี้ต้องเหยียบพื้นอยู่ ลองดู
หลับแล้วเหรอ เธอคะ หลับยัง อย่ายิ้มหวานให้แม่ อย่ายิ้มหวานให้แม่ <laughs> อย่ายิ้มหวานให้แม่นะจ๋า
แม่อยู่ไม่ได้หนูเหยียบพื้นอยู่
โอ้โห
เหยียบได้เพียง เหยียบสุดเท้า
เฮ้ยอะ
น้ำจะถึงจมูก ถึงที่ไม่ถึงแม่อยู่แม่ดู
ค่ะดูอยู่ค่ะ
ดูตรง
เฮ้ยอะ
นะ ถ้าหนูหายตัวไปแล้วหนูหายตัวไปต่อ
เหรอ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 
เพราะแบบเนี้ย ใช่หายท้อนอน
อ๋อนอน
ทำไงรู้ไหม
โอ้โหโอ้โหไหนว่ายน้ำให้ดูหน่อย
ทำไงรู้ไหม
โอ้โห
ทำไงรู้ไหม
สนุกไหมคะ
ทำไงรู้ไหม ทำไงรู้ไหม นี่ทำไงรู้ไหม
ไหนโดดโดดโดด
ทำไงรู้ไหม
โดด
ได้เหรอ
กระโดดหน่อย
ได้โดด